ไอคนที่เขาเคยหั่นให้เขาไปออกลูก
<laughs> เลยผิดขนาดเลย เจ๊ตูนตักแกงฮะ ลูกค้ามาก็ไม่สั่งอย่างเดียวเนาะแล้วก็
ค่ะ
3ถุง4ถุง เรียกว่าเป็นกับมื้อเย็นนี้เขาแหละ พริกกระเทียมลงไปเมนูนี้
พระเขาไม่ได้ชอบกินกล้วยหรอกนะจริงๆแล้ว
พี่ตูนอันนี้อะไรอ่ะพี่แตนเขาไม่ได้ยินก็ไม่ติดไมค์
เขาจะผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ
คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบครับเพื่อนๆเอามาดูคะน้าหมูกรอบกัน
พี่ทานอะไรดูก่อนหมู4 ถุง 100เลือกได้นะพี่นะทอดใหม่ๆเลยจ้า
ฟังเสียงพี่ตูนขายข้าวแกงอยู่ด้านหลังนั่นนะ พี่แตนไม่ติดใจไอ้ไม่ถนัดติดไมค์
พี่ถุง
ไปพูดว่าไม่ติดใจ ก็เอาไมค์ไปติดให้พี่ตูนพี่ตูนก็ขายของไป หมูกรอบลง คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พี่แตนผัด
จ้าพี่
ผัดผักเนาะ จะผัดช่วงจังหวะนี้นะลูกค้ากำลังมา มาเร่งเตาปิดเตานู้นมาเร่งเตานี้ แสดงว่าพี่แตนจะลวกก่อนนะเนี่ย
ใช่
นี่ มีหน้าเบาอันนี้แล้วก็มาเร่งเตานี้ ลวก เคล็ดลับมาเนี่ย เคล็ดลับผัดผักให้สวย คะน้าหมูกรอบผัด กระทะใหญ่ๆผัดจำนวนมากๆยังไงให้ยังคง สวยแต่ว่า ผักก็สวยแต่ว่าไม่แข็งเนาะ เพราะมันไม่อยู่ในกระทะนานมันลวก
จะได้เสมอเลยไงเราผัดเยอะอ่ะ
เราผัดเยอะเรา ต้องมีเคล็ดลับอย่างนี้ ปิดเตาโน้นมาเปิดเตานี้ กระเทียมเจียวลง มีหน้าก่อนจะผัดบรรดาผัดผักนี่ก็จะเจียวกระเทียมไว้ก่อนเลย ผัดคะน้าหมูกรอบนี่ใครๆก็ผัดได้นะฮะแต่ว่า ทำขายนี่มันมีเทคนิค ต่ออะไรอีกไหมเนี่ยครบแล้ว นี่ครับตามมาดูกัน
ทานอะไรดูก่อนนะคะ
นี่ฮะ ลูกค้าก็เริ่ม มาดูพี่ตูนตักแกงต่อเลย ผมก็กระทะก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆ
พี่เอาอะไรดีคะ เอาผัดผักรวมกับคะน้า แล้วก็ปลากระพงผัดขึ้นช่าย
เจ๊ตูนตักแกงฮะ ลูกค้ามาก็ไม่สั่งอย่างเดียวอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
3ถุง4ถุง เรียกว่าเป็นกับมื้อเย็นนี้เขาแหละ ตักแกงไม่สะบัดข้อมือแบบเจ๊ติ๋ม
ข้อมือ ข้อมือ ปวดมากสะบัดไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตักทุกวันอยู่แล้ว มาจากเจ๊ตูนแต่คนนี้แหละคนนี้มือตัก เบอร์หนึ่ง
แกงฟ้าสองถุงครับ
ทานอะไรดูก่อนนะคะ
เฮียเต้ตักแกงเหมือนกัน อันนี้ดูโอเลยครับ สองคนช่วยกันตัก
สองฟักหนึ่งต้ม
นี่ถ้าช่วงเยอะๆนี่3คนใช่ไหมฮะ
ใช่อะสามคน
ต้องตัก 3 คน
ของเฮีย110 บาทจ้ะ ปลากระพง50นะคะ บรอกโคลี่30แล้วก็คะน้า30จ้ะ
ก็ราคาเดิมเนาะ
ราคาเดิม
เมื่อปี66ก็ราคานี้แหละ
ราคาเดิมเป็น
นี่ 67แล้วก็ไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้น
ขอบคุณนะคะเฮียทานอะไรสั่งได้จ้า
นี่ก็เป็นเมนูขายดี
หวาน
เขียวหวาน
คะน้าหมูกรอบถุงหนึ่งนะคะ
เห็นไหมพี่แตนเขารู้จังหวะส่วนมากพอลูกค้าเห็นมันสดแล้วเนาะขึ้นจากกระทะแล้วยังดูสวยดูใหม่ ได้ตักเลยอ่ะ นะฮะแล้วเขาก็ยังมีเนี่ย
อย่างเดียวนะคะพี่30 บาทจ้า
ห่อหมกของเราเท่าไหร่50 บาทห่อหมก 50บาท
เป็นเนื้อปลากระพงครับเนื้อล้วน
ใช่
พี่ทานอะไรดูกันก่อนนะคะ
30 บาทนี่ผัดผัก
ตอนนี้20จ้า เที่ยวอะไร ปลาส้ม
เรียบร้อยพี่30ผัดผัก
เนี่ยสังเกตพอพี่แตนเขารู้จังหวะนะพอเขาผัด
ใช่
พวกผัดผักขึ้นปุ๊บลูกค้ามา ชี้เลยอ่ะส่วนมาก มันดูใหม่ดูน่าซื้ออ่ะ
ของพี่80 บาทจ้าปลา50 บาท แกงส้ม30 บาท
1 2 3 4 4 7 0 2 ถุงครับ
ทอน20นะคะพี่
หมูแผ่นละ50 บาทครับ
หมูอบชิ้นใหญ่พี่วันนี้
2 ขีดกว่าพี่
2 ขีดเลยแหละ ธรรมดาหนูขายหมูทอดขีดละ40นะ แต่ว่า ตอนนี้ ดูดิ 2 ขีดเลย
คิดเป็นชิ้น
ใช่ แล้วก่อน
เราไม่ได้เล็กมาขึ้นใหญ่พี่มันใหญ่มาเลยเราเลยต้องขาย 50
มันใหญ่ ไม่ได้ขึ้นราคานะพี่นะ เอาอะไรบ้างจ๊ะ เอาหมูด้วยนะ ไอคนที่เขาเคยหั่นให้เขาไปออกลูก
<laughs> เลยผิดขนาดเลย
แล้วบอก
<laughs>